อุ่นใจไซเบอร์ไปติดตามภารกิจแจ้งอุ่นใจดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมโทรออกเป็นความร่วมมือระหว่าง เอ ไอ เอส กับ ซี ไอ บี สอบสวนกลางครับตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี จับมือกับ เอ ไอ เอส ยกระดับการปกป้องผู้ใช้บริการและประชาชนจากมิจฉาชีพแจ้งอุ่นใจตัดสายโจรเป็นการพัฒนาระบบอัจฉริยะเครือข่ายสามารถรายงานเบอร์ต้องสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพจากการรับสายครั้งล่าสุดครับเพียงกดดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีภายในห้านาทีหลังจากวางสายเบอร์ต้องสงสัยจากนั้นระบบจะคัดกรองเบอร์ที่ได้รับแจ้งหากพบว่ามีความผิดปกติจะส่งต่อข้อมูลเข้าระบบการตรวจสอบของตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี พร้อมดำเนินการบล็อกเบอร์นะครับหากเข้าข่ายมิจฉาชีพเพื่อไม่ให้ไปก่อความเสียหายเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงดำเนินการทางกฎหมายในการติดตามจับกลุ่มเอาผิดกับกลุ่มมิจฉาชีพครับ
ครับลูกค้าของ เอ เอส ตั้งแต่อดีตเนี่ยสามารถที่จะโทรมาแจ้งหมายเลขที่เป็น spam call หรือ scam call ได้ผ่าน หนึ่งหนึ่งแปดห้า วันนี้เองเราได้ร่วมกับ ซี ไอ บี ประกาศอีกหนึ่งบริการถือเป็นช่องทางเพิ่มเติมนะครับ ก็คือดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยม ที่เราเรียกว่าอุ่นใจตัดสายโจร ดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของ เอ ไอ เอส ที่ได้รับ Scam Call และรับสาย หลังจากรับสายเนี่ยวางสายปั๊บสามารถกดดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยม โทรออกได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องกรอกหมายเลขว่าได้รับสายหมายเลขอะไร เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถแจ้งได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ข้อมูลมาถึง ซี ไอ บี ได้เร็วมากขึ้นครับ
ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการยกระดับการทำงานเชิงรุกระหว่าง เอ ไอ เอส และตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสมิจฉาชีพง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
เรามีความร่วมมือกันมาระยะระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีมากนะครับในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ซึ่งเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับในการสืบสวนจับกุมหรือว่าการบล็อกเบอร์โทรศัพท์ที่ผ่านมานะครับสำหรับบริการนี้เนี่ยก็ก็มองว่าเป็นการยกระดับอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น channel ในการรับข้อมูลจากประชาชนที่ถูกมิจฉาชีพพยายามหลอกลวงนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะนำไปสู่หลาย ๆ อย่างนะครับ ในการถ้าเราได้ข้อมูลที่ accuracy มี accuracy สูง คือมีความแม่นยำถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็ประชาชนง่ายต่อการแจ้งเนี่ยมีปริมาณก็จะมีปริมาณเยอะมีคุณภาพนะครับ เราสามารถเอาไปหนึ่งก็คือไป ตรวจสอบว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าแล้วเราสามารถไประงับใช้ได้นะครับสองก็คือเอาข้อมูลนี้ไปขยายผลนะครับในการสืบสวนในการตามหาคนร้ายหรือแหล่งที่ซ่อนของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของคนร้ายนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับ
แจ้งอุ่นใจตัดสายโจรดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดห้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเป็นการปกป้องผู้ใช้บริการในฐานะผู้ให้บริการดิจิทัลด้วยการสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานภาครัฐและทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาปกป้องให้ความรู้เพื่อสร้างสรรค์สังคมดิจิทัลที่มีคุณภาพที่รู้เท่าทันภัยไซเบอร์และปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับ